ครับต่อไปเราจะเป็นขั้นตอนเริ่มในการแกะกันเลยนะครับโดยการที่เราเอาฟักทองนะครับสี่เหลี่ยมเราแบ่งโดยที่ลบเหลี่ยม ลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็ลบเหลี่ยมไปเรื่อยๆเลยนะครับ ให้ได้เป็นซาลาเปาผ่าครึ่ง นะครับ ลบเหลี่ยมไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเอาเนื้อฟักทองที่ นิ่มๆเอาออกให้หมดนะครับเพราะว่าถ้าฟักทองนิ่มๆเนี่ยแกะแล้วในเกสรของเราจะยุบตัวได้นะครับ เราก็เกา จะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับต่อไปเป็นขั้นตอนเริ่มนะครับคือการลบเหลี่ยมฐานรองดอกให้มันตั้งขึ้นมาประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับเพราะว่าดอกไม้เนี่ยจะต้องอาศัยแกะตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมานะครับโดยการที่เราเกลาให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี้นะครับ เพื่อจะต้องเป็นฐานรองดอกของมันเป็นดอก เอ่อ ขันดอกแรกในการรองรับดอกชั้นต่อๆไป ตั้งมีดตรงๆนะครับ เอียงมีดนิดนึงครับ ปาดออกนะครับ ลบเหลี่ยมด้านนี้นิดนึงนะครับ นี่นะครับ ปาดได้ท้องกลีบออก โค้งนิดนึงนะครับ เพื่อจะลบเหลี่ยมทุกชั้นทุกดอกทุกระหว่างกลีบเนี่ยเมื่อแกะเสร็จแล้วเราพยายามที่จะเซาะร่อง ปาดใต้ท้องกลีบออกทุกครั้งนะครับเพราะว่า จะได้ให้ดอกเนี่ยมันเชื่อมสัมพันธ์กันนะครับ ตรงนี้ออกนิดนึงนะครับข้างๆกลีบของมันนะครับ เพื่อที่จะรองรับในดอกที่กำลังจะจบรอบนะครับ ลักษณะที่ถูกต้องเนี่ยพอพอจะขึ้นชั้นต่อไปนะครับเราต้องลบเหลี่ยมเกลาให้กลมก่อนนะครับ ทำให้ดอกไม้ของเราจะได้เด่นชัดมากขึ้นนะครับ ทุกครั้งหัวใจสำคัญของการแกะดอกไม้ไม่ว่าดอกไม้ ชนิดใดก็ตามแต่เนี่ยคือการเกลาลบเหลี่ยม ให้ลักษณะ ให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ เพื่อจะได้ลบเหลี่ยมพอขึ้นชั้นต่อไปเราก็เซาะสับหว่างกันเลยนะครับระหว่างดอก ระหว่างกลีบนะครับ พยายามปาดเศษ ของเนื้อฟักทองออกให้หมดในแต่ละกลีบนะครับทำให้ดอกไม้ของเรา เป็นดอกไม้ที่เด่นมากขึ้นนะครับเด่นชัด ลบเหลี่ยมแล้วเราก็แซะสับหว่างไปเรื่อยๆนะครับ เอียงมีด ลบเหลี่ยมให้ได้ลักษณะนี้นะครับ พอจะขึ้นชั้นต่อไปขึ้นเกสรเนี่ยเราต้องปาด ตรงนี้ออกนะครับเพราะว่ามันสูงเกินไปถ้าเวลาแกะเนี่ยทำให้กุหลาบของเราจะดูไม่เป็นธรรมชาติเราก็ต้องปาด ออกเลยนะครับตรงๆออกนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนในการแกะเกสรนะครับ ก็วิธีการเดียวกันครับก็คือ แกะสับหว่างกันนะครับ บิดมีดเพื่อที่จะหลบกลีบของอีกชั้นต่อไปถ้าเกิดว่าเราบิดมีดแล้วถ้าเราไม่ลบ ลบ เหลี่ยมแล้วก็หลบมีดเนี่ยจะทำให้กลีบ ที่ทำเอาไว้แล้วเนี่ย เกิดการชำรุดได้นะครับ นี่นะครับ กลีบแต่ละชั้นนะครับเราก็สับหว่างกันไปเรื่อยๆแกะไปเกลาไปเรื่อยๆลบเหลี่ยมไปลบเหลี่ยมไปแล้วก็มันจะลึกได้ลักษณะอย่างนี้นะครับเกสรของกุหลาบที่ถูกต้อง นะครับจะให้ดู ลักษณะอย่างนี้ครับสรุปนะครับว่า ในการแกะสลักผักและผลไม้ทุกชนิดเนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับเราจะมีผักผลไม้หลายอย่างแต่ในการเรียนแกะสลักขั้นพื้นฐานเพื่อ ไปเป็นไปตามในแนวเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราก็ควรจะเลือกซื้อฟักทองเพราะว่าฟักทองเนี่ย ราคาก็ไม่แพงหาได้ทุกจังหวัดทุกท้องที่ทุกพื้นที่นะครับดังนั้นผมคิดว่าฟักทองเนี่ยจะเป็น ผักชนิดหนึ่งที่เราจะเอามาใช้ในการแกะไม่ว่าฟักทองไม่ว่าเผือกไม่ว่าหัวแครอทแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยฟักทองจะมีความรู้สึกว่าเหนียวแล้วก็ไม่เสียสายตาแล้วก็ทำให้ แกะออกมาดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดครับ นี่นะครับขั้นตอนของดอกกุหลาบที่เราแกะสลักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับดอกไม้ที่เสร็จแล้วนะครับ จะได้รูปลักษณะนี้นะครับ